วันก่อนนั่งดูพื้นห้องน้ำก็เห็นหินเรียงกันเป็นรูปเสือนะครับ ก็เลยเอามาวาดดูนะครับ ครับก็มี layer หนึ่งนะครับใช้ hard brush นะครับ วาดประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น hard brush นะครับ ก็วาดประมาณนี้ออกมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็ duplicate layer นี้ แล้วก็ blur เล็กน้อยนะครับ ประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากนั้นก็สร้าง layer ใหม่นะครับ บน layer ที่เพิ่งเบลอไปนะครับ ให้เป็น clipping mask นะครับ จากนั้นนะครับก็จะลงเงาแล้วก็ลงไฮไลท์ของหินแต่ละก้อนนะครับ ก็เริ่มต้นจากหินสีขาวก่อนแล้วกันนะครับ ผมเลือกสีส้มนะครับเป็นเงานะครับ ให้มันสดขึ้นนิดนึงนะครับ brush ที่ใช้ก็คือออร์แกนิก แล้วก็ clay นะครับ ครับก็จะมีสีที่เข้มขึ้นนะครับ ครับถ้ารู้สึกว่าเยอะไปก็อาจจะลบนะครับ ผมก็ใช้เคลมตัวลบเหมือนกันนะครับ นะครับ หินสีขาวน่าจะโอเคแล้วนะครับ จากนั้นก็ไปที่หินสีน้ำตาล สีส้มบ้างนะครับ สีส้มก็เอาน้ำตาลนะครับเป็นเงานะครับ ก็เลือกน้ำตาลมานะครับ แล้วก็ลงเงานะครับ แล้วก็ลองไฮไลท์ดูนะครับ โอเคครับ ต่อไปก็สีน้ำตาลนะครับ ก็เลือกสีน้ำตาลแล้วก็ปรับให้เข้มขึ้นนะครับ แล้วก็ไฮไลท์นะครับ ครับจากนั้นก็ลองฟลิปดูนะครับ ตรวจสอบว่าที่วาดไปนี่นะครับ มันให้ใส่เงาโอเคไหมนะครับ ถ้าเกิดมีตรงไหนสะดุดก็ลบทิ้งไปนะครับ หรือว่าเพิ่มเงาเพิ่มอะไรไปนะครับ ก็ดูไปนะครับ เพราะว่าก็ดูนะครับ ดูคร่าวๆคือมันมีการสะดุดไหมนะครับ ถ้าสะดุดก็นั่นแหละครับ จัดการมันนะครับ ลบไปลบหรือว่าเพิ่มนะครับ ครับ แล้วก็ฟลิปอีกรอบนึงนะครับ แล้วก็ตรวจสอบดูนะครับว่ามีจุดไหนที่รู้สึกสะดุดบ้างนะครับ นี่ก็เช็คเร็วๆนะครับ ก็น่าจะดูนี่ตรงนี้สะดุดนิดนึงอ่ะโอเคแล้วครับสำหรับก้อนหินนะครับ คราวนี้ก็มาลงที่ background บ้างนะครับ ก็สร้าง layer ใหม่ครับ นี่ผมลงสีผิด layer นะครับ อ่ะลงมาที่อ่ะ background บ้างนะครับ ก็เลือกสีจาก background มานะครับ แล้วก็ปรับให้เข้มขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้ brush เดิมนะครับ clay เหมือนเดิมนะครับครับก็ตัว background ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็สร้างอีก layer หนึ่งนะครับ จากการดูที่ตรง reference นะครับผมเห็นว่ามีสีขาวนะรอบๆหินนะครับ ผมก็ใช้ brush ตัวเดิมนะครับ ตัว clay เหมือนเดิมนะครับ เราเลือกสีขาวนะครับ แล้วก็ระบายไปนะครับ รอบๆหินนะครับ ก็ไอเดียคือว่าอย่าระบายเยอะนะครับ น้อยๆก่อนนะครับ แต่เห็นว่าไม่พอค่อยเพิ่มนะครับ ส่วนที่เป็นรอยเชื่อมนี่จะจะมีสีขาวที่เยอะกว่าเยอะเป็นพิเศษนะครับ จุดที่เป็นจุดเชื่อมต่อกันนะครับ ระหว่างที่ใกล้ๆกันนะครับ ที่หินวางใกล้ๆกันนะครับ ก็จะมีสีขาววางเยอะเป็นพิเศษนะครับครับก็ตรวจสอบด้วยการฟลิปนะครับ อีกรอบอีกครั้งหนึ่งนะครับครับ แล้วก็ฟลิปกลับนะครับ ครับอาจจะซูมนะครับออกไปนะครับ เพื่อตรวจสอบอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับ หินที่เรียงตัวกันเป็นรูปเสือ